สวัสดีครับเพื่อนๆตอนเช้าครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่นะฮะ โยโกฮาม่าเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้ยินต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมไม่ได้ต่อ wireless นะฮะอยากจะบอกเพื่อนๆครับว่า ย่านเนี้ยดูเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมจะเล่าเรื่องว่ามันมี story ยังไงนะฮะ ดูเป็นไงสวยไหมฮะ ดูวิวครับดูวิว วิวเนี่ยนะฮะ สวยงามเหมือนยุโรปเลยนะฮะการวางรถการแต่งรถเนี่ยเหมือนยุโรปเลยไหมฮะ เหมือนยุโรปเลย นะครับ และนี่เห็นไหมฮะ นี่คืออะไรนี่คือ สถานป้อมตำรวจครับป้อมตำรวจนะฮะ police station นะฮะนี่คือป้อมตำรวจนะครับ นี่คือป้อมตำรวจ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะ ปล่อยให้ดู สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้าครับนี่คือป้อมตำรวจนะนี่ดูวิว เหมือน ตอนนี้ผมมาอยู่ที่โยโกฮาม่านะครับ การแต่งของเขาเนี่ยเป็นไงฮะแต่งเหมือนยุโรปเลย เมืองนี้เป็นเมืองที่มีความทรงจำของผมเนี่ยนะฮะความทรงจำที่ ทำให้ผมเนี่ยเติบโตมาถึงปัจจุบันนี้ได้นะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนี่คืออะไรเพื่อนๆลองเดาดูนี่คืออะไรนี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คือ นี่ถ้าเป็นรูปร่างแบบนี้คนญี่ปุ่นจะรู้เลยนี่คืออะไรนะฮะ นี่คือ ตู้ไปรษณีย์นั่นเองครับของญี่ปุ่นนะฮะแต่สำหรับธรรมดาตู้ไปรษณีย์ของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีรูปร่างแบบนี้แล้วก็มีสีแดงแต่นะฮะเขาจะมีการออกแบบสำหรับเมืองเมืองนั้นสำหรับเมืองโมโตมาจินี้เป็นเมืองนะฮะดูเหมือนยุโรปเลยนะฮะ ดูเหมือนยุโรปเลยแต่ว่าเพราะฉะนั้นการแต่ง ตู้ไปรษณีย์หรือการแต่งสตาร์บัคนะฮะต่างๆก็จะมีคอนเซปต์ของเขาอยู่อย่างนี้ฮะ หรือนะฮะการแต่งโชว์รูมการแต่งการขายของก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเหมือนฝรั่งเลยแล้วทำไมผมถึงมาเล่าเรื่องนี้ครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค ตอนนี้ปัจจุบันนี้ประมาณ5องศานะ5องศานะฮะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือ อยากจะบอกครับว่า ขอวางก่อนนะ วางได้ปะเนี่ย คือ สวัสดีครับสวัสดีครับ วางยากหน่อยนะ โอเค อยากจะบอกเพื่อนๆครับว่าทำไม เมืองนี้มันมีความทรงจำของผมอย่างหนึ่งเพื่อนๆได้ยินไหมถ้าได้ยินน่ะนะฮะช่วยกดเบอร์1ก็ได้นะฮะบอกว่าได้ยินก็ได้ครับเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ต่อไวเลสธรรมดาจะมีไวเลสเนี่ยต่อเข้ามือถือเพื่อนๆจะได้ยินชัดเจนเลย นะฮะจากลาดกระบังกรุงเทพสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะเนี่ยเพื่อนๆไม่ได้มาญี่ปุ่นเลยเนาะเสียดายอีกสักพักหนึ่งเนี่ยคงจะมีวัคซีนเนาะผมมาเล่าก่อนเดี๋ยวพอดีก่อนที่จะมีการถ่ายรายการในวันนี้นะฮะวันนี้เราจะไปถ่ายกันดั้มตัวใหญ่เท่ากับของจริง กันดั้มที่มีตัวใหญ่เท่ากับของจริงเนี่ยนะฮะเขามีการตลาดยังไงวันนี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเขามีการตลาดยังไงทำให้คนเนี่ยนะฮะ มาซื้อให้คนมาเที่ยวให้คนมาจ่ายเงิน นะฮะ อ๋อได้ยินครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่กดหนึ่งนะฮะ แล้วทำไมเมืองนี้มันเป็นเมืองความทรงจำของผมอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> อย่างนี้ฮะ ตอนที่ผมทำงานครั้งแรกเลยนะฮะ จบการศึกษาจบ มหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยนะฮะ ผมก็มาทำงานครั้งแรกเนี่ยมาในเมืองเนี้ยเมืองโยโกฮาม่าเป็นเมืองที่สวยงามทำให้ผมเนี่ยรู้สึกไงฮะ เฮ้ย ทำไมมีแต่คนรวยทำไมมีแต่คนเก่ง ทำไมเราก็เรียนไม่เก่งไงผมเคยเล่าให้เพื่อนฟัง คนรวยคนเก่ง คนเจ๋งทำไมเราไม่โดดเด่นเราไม่มีอะไรเลยเหรอ นะไปที่ไหนค่าของใช้ก็แพง บ้านก็แพง รถก็แพงที่จอดรถก็แพงเพื่อนๆเห็นที่รถที่เขาจอดกันอยู่เห็นไหมฮะรถพวกนี้นะฮะที่จอดรถเนี่ยนะฮะ คนที่จะมาจอดรถคนที่มาใช้รถเนี่ยนะฮะรถน่ะไม่แพงเท่าไหร่แต่ค่าจอด เนี่ยนะฮะเพื่อนๆอยู่ในราคา นะฮะ ถ้าจอดรถใน1วันเนี่ยเท่ากับแรงงานของคนใน1วันเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสมมติว่าเพื่อนๆมี เพื่อนๆรู้ไหมว่าแรงงานของเพื่อนๆเนี่ยทำงานได้วันละ500บาทหรือได้วันละ300บาท ของญี่ปุ่นสมมตินะฮะทำงานได้วันละประมาณ 10,000 เยน 10,000 เยนที่นี่หมายถึงว่า ทำงานนะฮะ ทำงาน 10,000 เยนในที่นี้หมายถึงว่า เราค่าจอดรถเนี่ยนะฮะทำงานสมมุติเราขับรถไปทำงานในเมืองเนี่ยนะฮะ ค่าจอดรถเนี่ยนะฮะ ค่าจอดรถเนี่ยนะฮะ เท่ากับ 10,000 เยนเลยเพราะฉะนั้นคนที่มีรถและขับรถไปทำงานในเมืองเนี่ยนะฮะ สำหรับคนที่มีรายได้เท่านั้นหรือคนที่ขับรถอยู่เนี่ยก็คือคนที่นะฮะอาจจะขับรถไปเที่ยวเท่านั้นเพราะฉะนั้นราคาจะแพงมากเลย นะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะฮะมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเรามันด้อย อยากจะเล่าให้เพื่อนๆว่าตอนนี้เรามันด้อยมาก ผมมันด้อย ผม ทำยังไงดีทำไมตัวเองไม่โดดเด่นเลยนะฮะอยากจะบอกว่า ไม่ใช่อะไรฮะ มันทำให้มันจะมีสองอย่างเพื่อนๆถ้าเราคิดว่าเราด้อยคนส่วนใหญ่เราจะไม่สู้ไง เพราะเราด้อยแล้วเราท้อแต่ผมอยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเราด้อยเนี่ยเราจงสู้ต่อไป แล้วมีข้อนึงที่ผม นะฮะ เจออย่างหนึ่งตอนที่ผมอยู่ในเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยนะฮะวันนี้มีข้อคิดครับ ตอนที่ผมเป็นเด็กนักเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะ ผมเนี่ย ทำงานพิเศษ คุณพ่อคุณแม่หลายคนที่บอกว่าตอนเป็นเด็กมหาลัยเนี่ยอย่าทำงานพิเศษให้เรียนเยอะๆผิดครับผิดเลยผมขอบอกว่าผิดเลยคุณครูกับผมเหมือนกันคุณครูตอนม.ปลายก็บอกผมเหมือนกันว่าตอนอยู่ม.ปลายหรือมหาลัยเนี่ยอย่าเรียนอย่าทำงานเยอะเกินไปอย่าทำงานผมบอกเลยว่านะฮะคุณต้องทำงานเพราะว่าในช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยคุณจะมีประสบการณ์ดีๆ ผมเนี่ยนะตอนที่ทำงานมหาลัยเนี่ยตอนที่อยู่มหาลัยเนี่ยผมทำงานเด็กปั๊มผมทำงานล้างจานผมทำงานก่อสร้างและท้ายสุดผมทำงานเป็นล่าม พอผมทำงานเป็นล่ามเพื่อนๆทำให้ผมเนี่ยนะฮะ ท้ายสุดเนี่ยผมได้เงินเนี่ยชั่วโมงละ 28,000 เยนเท่ากับชั่วโมงละ 10,000 บาทประมาณนี้นะฮะ ทำให้ผมรู้สึกว่าเวลาผมออกมาจบมหาลัยแล้วออกมาทำงานเนี่ย เฮ้ยทำไมเงินเดือนของญี่ปุ่นเนี่ยสตาร์ท 70,000 นะสตาร์ท 70,000 นะแต่ว่ามันอยู่ยากมาก ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยผมอยู่ไม่ไหวแล้ว เมื่อผมคิดว่าผมอยู่ไม่ไหวแล้ววันนี้ทีมงานมาแล้วโทษที ผมไลฟ์สดอยู่โทษทีตามสบายตามสบายฮะเดี๋ยวผมขอคุยหน่อยแล้วคุณจิ๋วอะ เรานัดกันที่สตาร์บัคเนอะแล้วผมขอวางของที่สตาร์บัคเนอะ นี่ทีมงานเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีคนดูประมาณ400กว่าคน
โอ้
ตอนเช้านะฮะโอเคนี่เป็นทีมงานคนไทยด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาแนะนำกันอีกทีนึงผมขอคุยต่อนะโอเคนะเราเตรียมที่จะไปถ่ายทำกันแล้วเกิดอะไรขึ้นครับทำให้เราเนี่ยนะฮะ ทำให้เราเนี่ย มีความทะเยอทะยาน ว่าเฮ้ยตอนที่เราอยู่ มหาลัยแล้วทำงานพิเศษเนี่ยเราได้เงินเดือนเยอะกว่า เราได้เงินเดือนเยอะกว่า การที่เราเป็นพนักงานเงินเดือนทำให้เรามีความทะเยอทะยานมากกว่า นะ เรามีความทะเยอทะยานมากกว่า มีความทะเยอทะยานทำให้เราเนี่ยนะฮะ เฮ้ย เราต้องทำงานให้มันดีกว่านี้เพื่อนๆหมายถึงอะไรครับถ้าเพื่อนๆเราไม่เคยทำงานดีๆมาก่อนผมอยากให้เพื่อนๆดูคลิปคนที่ประสบความสำเร็จเยอะๆ ถ้าเราประสบความสำเร็จเยอะๆเราจะรู้ว่าเราเองก็ทำได้เหมือนกัน เมื่อเรารู้สึกว่าเราทำได้ เราจะรู้สึกว่าเรามีความเป็นไปได้ เมื่อเรามีความเป็นไปได้เราก็จะลงมือทำแล้วก็จะมีผลลัพธ์แต่ถ้าเราหลายคนนะเพื่อนๆเราจะบอกเราเองว่าเราอะด้อย หลายคนคนที่ประสบความสำเร็จช้านะ เห็นบ่อยๆเลยจะเป็นชาวนาขออนุญาตนะเป็นเกษตรกรเนี่ย หลายคนจะมี mindset บอกว่าฉันมันไม่เก่งฉันมันไม่ดีฉันมันไม่เจ๋ง อย่างนี้บ่อยๆมากๆเลยเพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ต้องบอกตัวเองว่าฉันเก่งฉันเยี่ยมฉันเป็นไปได้เสมอ เพื่อนๆ คุณต้องบอกว่าคุณเก่งคุณเป็นไปได้เสมอผมเองครับเพื่อนๆที่เข้ามาในเมื่อสักครู่เนี่ยผมขอกลับมาหน่อยว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นนะเป็นโยโกฮาม่าเนี่ยจุดเริ่มต้นที่ผมมาทำงานจากเกียวโตมาอยู่ที่โยโกฮาม่าเนี่ยผมรู้สึกผมด้อยตอนแรกๆผมกระจอกผมไม่เก่งผมไม่ดีเลย แต่ตอนที่ผมเรียนอยู่มหาลัย ผมเคยทำงานพิเศษเป็นล่าม และผมทำงานระหว่างนะฮะการแปลระหว่าง ประธานบริษัทกับประธานบริษัทหลายคนหลายครั้งทำให้ผมมั่นใจมากขึ้น นั่นก็คือเพื่อนๆจะต้องดูคนสำเร็จบ่อยๆ แล้วคุณจะมั่นใจ เหมือนกับอะไรครับ เพื่อนๆเคยเกิดมาเป็น ลูกของหมอสมมุตินะ คุณก็จะรู้ว่าการเป็นหมอมันไม่ยาก ถ้าเกิดมาเป็นลูกตำรวจ คุณก็จะรู้ว่าเป็นตำรวจไม่ยาก ถ้าเกิดมาเป็น เศรษฐี คุณก็รู้ว่าการเป็นเศรษฐีไม่ยาก นั่นแหละครับ วันนี้คือแรงบันดาลใจที่จะบอกเพื่อนๆนะก่อนที่ผมจะต้องไปถ่ายรายการเนี่ย ทางโปรดิวเซอร์เขารอเราแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนก็แล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ ในตอนเช้าผมอยากให้แรงบันดาลใจแล้วก็ให้กำลังใจกับเพื่อนๆครับ ได้วิวสวยๆของโยโกฮาม่าปัจจุบันประมาณ 5 องศาครับ ผมกักตัวมาแล้ว 14 วันแล้วออกมาเนี่ย รู้สึกอิสระมากเลย เดี๋ยวมาดูเรื่อง ตรงนี้กัน เรื่องตรงนี้กันนะฮะ เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องการก่อสร้างกัน เดี๋ยวผมมาดูอีกทีนะครับ เขามีการตลาดยังไง เขามีการตลาดยังไง แล้วเขาก็มี วิธีการยังไงเนี่ย เป็นวิธีที่พิเศษ ซึ่งคนอื่นนะฮะอาจจะ นี่แหละการตลาดของญี่ปุ่นนะฮะบวกวิธีการแบบอเมริกา นั่นแหละทำให้เราเนี่ยนะฮะ ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนี่คือสวัสดีตอนเช้าครับเดี๋ยวผมเข้าไปหยิบของกันเนอะแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวออกมาดูด้วยกันเดี๋ยวเข้ามาดู นี่คือวิวของนะฮะวิวของ Starbucks ของ เมืองโยโกฮาม่านะครับนี่เป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวมาดูกัน ขอเก็บของแป๊บนึงมาเอาของแป๊บนึงนะ ข้างในบรรยากาศเป็นไงเขาใส่หน้ากากกันเหมือนกันเลยทุกคนนะเหมือนประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันเลย โรมันไซ แป๊บหนึ่งนะ และญี่ปุ่น กินเสร็จแล้วต้องเอาเก็บไปคืนเอาเก็บ กินเสร็จแล้วต้องเอาไปคืนด้วยนะนี่คือกฎความ นะเมืองเขานะฮะどこに返したらいいかなพอดี thank you ไปเราออกไปข้างนอกพร้อมกันครับ ขอบคุณครับที่นะฮะเราได้ไลฟ์สดนะเพราะตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคน ที่มีวีซ่าหรือคนญี่ปุ่นเท่านั้นที่จะกลับมาญี่ปุ่นได้ตอนนี้ปิดล็อกหมดเลยไม่ให้ใครเข้ามาเลยบรรยากาศในวันนี้ก็จะได้เป็นแรงบันดาลใจกับเพื่อนๆเนาะ นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูทางฝั่งนู้นกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะมา ให้ข้อมูลดีๆให้ความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆอีกนะฮะเดี๋ยวมาดูอีกอันนึงก่อนที่จะไปผมจะให้เพื่อนๆดูอีกอันนึงนะ นี่การที่จะมีการก่อสร้างเนี่ยนะฮะ การที่จะมีการก่อสร้างตรงนี้นะฮะ ดูเห็นไหมครับว่าการก่อสร้างเนี่ยจะต้องมีคนคอยคุมอยู่บ่อยๆเพราะว่าอะไรครับการก่อสร้างนี้จะเกิดปัญหาเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆดังนั้นนะฮะเราควรจะต้อง จะมีเจ้าหน้าที่นะฮะคอยดูแลความปลอดภัยระหว่างคนเดินข้ามถนน เห็นไหมมีการก่อสร้างแค่ข้างบนแค่นั้นนะฮะแค่นี้เองนะฮะ แต่จะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยอยู่เสมอ โอเคครับเขารอกันแล้วเนี่ยโปรดิวเซอร์เราแค่นี้ครับ ขอไปก่อนนะครับ ขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @FujiFujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ